อ่างานชิ้นนี้ครับเป็นจิตรกรรมเขียนสีน้ำมันด้านหลังกระจกครับ ผมได้ยกเอาเรื่องรามเกียรติ์ครับ มาเขียนเป็นตอนมหาศึกตีบุรัมครับ ชิ้นแรกจะกล่าวถึงตอนต้นทัพครับ จะกล่าวถึงการทำสงครามแล้วว่าระยะแรกครับ คือต่างฝ่ายต่างฮึกเหิมยกทัพกันมา โดยการให้สีที่แบบมันขัดแย้งกันแบบกล่าวถึงแบบความฮึกเหิมของ กระบวนการแบบ การสู้รบอะครับ สื่อถึงตรงนั้นก็เอามาจากพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หนึ่งครับ มีพระพิ พระพิเนตรพระพินายก็จะมีครบใช่ครับ
อันนี้คืออะไรนะคะ
อ่า อันนี้จะเป็นพระพิเนตรพระพินาย พระพินายจะเป็นตัวนี้ก็คือพระอิศวรนะครับ
อ่า
อ่าจะยกทัพมาปราบตีบุรัมเองเป็นมหาศึกใหญ่ของเทวดาครับ
อ่าฮะ
อ่า โดยการที่เอาพลังของพระพรหมมาสร้างเป็นเกาะ เอาพลังของเขาพระสุเมรุมาสร้างเป็นคันศร เอาไอ้ไม่ใช่อ่ะถูกแล้วครับ แล้วก็เอา เอาพลังของพญานันทพญานาคราชครับ มาเป็นสายธนู แล้วส่วนพระนารายณ์เองครับไปเป็น ลูกศรครับ ด้วยความที่พระอิศวรครับ ได้ให้พรตรีบุรัมไว้ก่อนหน้านี้คือ ไม่สามารถพระนารายณ์จะไม่สามารถฆ่าได้ ก็คืองานลูกศรไปก็คือ พระนารายณ์ไม่ออกครับ ลูกศรไม่ไปอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองจะกล่าวถึง เรื่องท้ายสงครามครับ จะเป็น เอามาจากบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หนึ่งเหมือนกันก็คือ พระอิศวรได้ใช้กล้องมณีครับ มาส่องตาตัวเอง แล้วก็ไปจี้ไปที่ ตรีบุรัมครับ ในพระราชนิพนธ์ก็คือจะเป็นไฟไหม้ทั้งกองทัพยักษ์เลย ผมก็เอามาสร้างสรรค์ผลงานกล่าวถึงความสูญเสียครับ
อืม
ส่วนในเรื่องของเทคนิคผมเขียนเป็นจิตรกรรมด้านหลังกระจกครับ เป็นอ่า จะเป็นเขียน เริ่มแรกครับ ก็จะออกแบบก่อน
อืม
สเก็ตสีปรับแบบครับ แล้วก็จะเริ่มเขียนจากระยะแรกก่อน
อืม อืม
ไประยะหลังนะครับ จะเริ่มตัดเส้นก่อน เดิม บนเฟรมทั่วไปจะตัดเส้นที่หลังสุดเลย แต่อันนี้ความยากก็คือเราต้องจินตนาการว่าภาพของเราภาพรวมมันเป็นยังไงครับ
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆไล่ ไล่ๆทำไปเรื่อยๆ เราจะไม่รู้เลยว่างานของเราอะครับ มันจะ มันจะเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงครับ เราต้องรอลุ้นตอนจบตอนสุดท้ายเอาครับ
อ๋อ
มันอันนี้คือความยากของเป็นกระจกครับ ก็จะเขียนทับไปทีละชั้นทีละชั้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ด้วยความเป็นสีน้ำมันมันใช้เวลาแห้งหลายวันครับ ก็เลยต้องเขียนหลายชิ้น
อืม
อันนี้แบบมาสร้างเป็นเนี่ยครับอันนี้ตอน พลิกมาดูครับ อันนี้ตอนที่ยังไม่ลงพื้นหลังครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็
อย่างนี้แสดงว่าเราต้องเขียนกลับข้างไหมคะ
ใช่ครับ เดิม เดิม มันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่พอ
อืม
พอออกมาเนี่ยครับ พอเราพลิกกระจกเสร็จปุ๊บ มันจะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเลย
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ อันนี้ส่วนชิ้นชิ้นที่สองอันนี้ผมจะก็คือใช้เทคนิคเดิมเนี่ยครับ เขียนทับไป ไปเรื่อยๆครับ แต่ชิ้นนี้ผมต้องการความเร็วเพราะมันใกล้ส่ง ผมก็เลย เลยใช้สีทองนะครับ ลงข้างหลัง พอเวลาลงน้ำหนักอะไรหมดแล้วเนี่ยครับ ผมจะใช้สีทองลงทับข้างหลังข้างหลังหมดเลย เพื่อเป็นการคุมบรรยากาศครับ
อ๋อ
ชิ้นสองผมจะต้องการคุมบรรยากาศให้มันกล่าวถึงความสูญเสีย ส่วนชิ้นแรกผมต้องการให้มันถึงแบบความฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาฉลุพอดีจิตเพาะช่างครับมีสอนฉลุลายโดยอาจารย์ประโมทบุญเต็มครับ ก็เลยเอาส่วนตรงนี้ครับมาฉลุเป็นฉลุไม้สักอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาขัดมงขัดไม้แล้วก็มาติดเป็นมาทำเองครับ แล้วก็เคลือบลงแลกเกอร์อะไรเงี้ย
ทั้งหมดนี่ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ชิ้นแรกชิ้นแรกผมมีเวลาสองเดือนครับ ส่วนแต่ผมทำไปสองเดือนกว่า แต่ชิ้นที่สองผมทำไม่ถึงสองเดือนด้วยด้วยระยะเวลามันต้องใกล้ส่งแล้ว แล้วมันจะเสี่ยงเรื่องกระจก กระจกมันแตกหักง่ายอะไรเงี้ย ก็เลยต้องรีบเขียนแล้วก็มาล็อกไม่ให้มันแตก เพื่อสะดวกต่อการขนย้าย เดิมมีเทคนิคนี้มาเข้าเข้ามาในไทยอะครับเริ่มจากรัชกาลที่สามรู้สึกจะหายไปรัชกาลที่ห้ามั้งผมไม่แน่ใจ แต่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตามศาลเจ้าจีนที่เขียนตัวหนังสืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่มันเป็นเทคนิคที่หาหายไปนานมากแล้วก็เลยยกกลับมาใหม่ ส่วนอันนี้จะเป็นชิ้นที่ชิ้นทดลองพอดีได้ไปฝึกงานที่บ้านอาจารย์นพพลนุชิตประสิทธิชัยครับ ก็เลยได้ทดลองทำก่อนเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย ก็เลยเอาที่ไปฝึกงานเนี่ยครับ
อ๋อ
มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะนิพนธ์
สวยงามมากๆเลย
ขอบคุณครับทุกคนนะครับ มาร่วมชมผลงานนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายครับหลักสูตรศิลปะบัณฑิตวิทยาลัยเพาะช่างครับ สาขาจิตรกรรมไทยครับ นิทรรศการแสดงงานแสดงถึงวันอ่าเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สิบหกเมษายนครับ ที่ไอคอนชั้นแปดครับ เรียนเชิญครับผม ขอบคุณครับ